ชาวบ้านก็ยังติดไว้
ไม่ว่าตาตาย เงินเงินกูก็ยิ่งไม่มีมึงจะมาขอยืมกูทำไมฮะ
คน
ทุกวันนี้กูก็เอาตังค์ให้กูมาแล้วเนี่ย
คน โอ้โหลิเก ลิเกพันลบที่เขานั่งรถเก๋งรถปิกอัพ
ของใครก็ใจร้ายไม่ได้กูมารถเขา
ฮะ ผมขายในร้าน
อ้าวไม่
ไม่ให้ใจร้ายยังไงเหรอ
ถ้าอยากมาเล่นลิเกกับเขาก็มาตาเล็กด้วย
โอ้โห
ก็ไม่ให้ใจร้ายยังไงล่ะวันก่อนเปลี่ยนยางไปสองเส้น
ฮะ ติดยาเพราะอะไรไม่รู้จัก
ให้มันนั่งรถแข็งมาดีละอย่าให้มันรถตัวเลยยางแตกไปสองเส้นละ
โอ้ นี่
ก่อนก่อน
เนี่ยแบบนี้ไม่เอา
ไม่เอา
แบบนี้ไม่เอาโจ๊กไม่เอามันไม่ดี ร้องเพลงเป็นไหม
พันลบเขาจะบอกว่าเบิร์ดถอนผมออกเป็นโจ๊กไหม
มันทำไมอ่ะ
บอกเล่นที่ปตลก
หากินไม่ได้แล้วผมเนี่ย ร้องเพลงเป็นไหม
แม่
ร้องเพลง
อย่าลืมนะว่าดุ
มันรักทุ่งอ่ะ
รู้แล้วอ่า
มันรักลูกทุ่ง
ร้องได้ไหม
ร้องนี่คือแบบเราสื่อความหมายบอกว่ารักผู้หญิงบอกชอบ
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องร้องได้ไหม
ร้องได้
ฟังโอเคอ่ะร้องเลย
เดี๋ยวจะว่าไม่เตือน
หอม เอ่ยหอมดอก กระถิน
ของมาแถวนี้
รวยรินข้าวกลิ่น กองฟาง เห่าเต่า
โอ๊ย อะไรวะ
ผมคาย
โอ๊ย
เต่าบ้านมึงเห่าเป็ดเหรอ ไม่ใช่
รู้ตายมีเต่าเห่าเป็ด
เห็ดเต่าเต่า แล้วถามเราได้ไหม
อ่ะโอ๊ย
ได้
ได้นะ
เมื่อกี้มันมุก
อย่าให้ขายหน้าเขานะ
เออรักเออเล่อเดี๋ยวเขากรีดหัวใจโยนนะ
โอ้โห แต่งตัวได้แต่งตัวได้สวยงามมากร้องได้ยังไงเต่าเห่าเป็ด
พอเดี๋ยวหอมอีกรอบนะจ๊ะ หอมเอ่ยหอมดอก กระถิน รวยระรินข้าวกิน กองฟาง เต่าผัดเผ็ด
เป็นไง เที่ยวแรกเต่าเห่าเป็ดเที่ยวสองเต่าผัดเผ็ดแดกเต่าเข้าแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้โหผมคายมานี่เลย
ร้องยังไงอะ
เวลาผมถามว่าร้องได้ไหมร้องได้
ผมมันต้องแบบ
ร้องไปไหมเป็น
ผมแบบสกาเลเก้
ฮิฮิฮิไม่ต้องฮิฮิแล้วนี่ดูเฮเฮเฮ
พี่ร้องผมฟังดิ
ฟังนะดูด้วยดูด้วยพยายามดูบ้าง
กูว่า
พอตอนเล็กคอยจะล้าง
กูว่า
ดู
กูว่าเจ้าจะชอบเต่าพวกเราแล้วล่ะ
หอม เอ่ หอมดอกกระถิน
ว้าย อะไรเนี่ย
แกบอกให้ฉันดูไงดูไกลๆก็ได้มันใกล้เกินไป เออตรงนี้พอแล้วตรงนี้พอแล้ว หอม
รูปร่างไม่น่าหอมเลย
เอ่ยหอมดอกกระถิน
หัวกูก็เสียงเสียงกันนะ
ลอยระริน
ยอมรับนะหอมเราอะ
กอง ฟ้า เต่าเต่าแตก กูนึกว่าจะดีกว่ากูอะไรเนี่ยเหรอ